สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาสอนวิธีการใช้แปรงอาบน้ำไฟฟ้า ROMI รุ่น 6 หัวแปรงนะคะ ภายในกล่องนะคะจะมีด้ามแปรงค่ะ หัวแปรง 6 หัว คู่มือ และสายชาร์จ Type C นะคะ
สำหรับวิธีการใช้ก็ไม่ยากเลยค่ะ ด้านหลังหัวแปรงและด้ามแปรงจะมีบล็อกหกเหลี่ยมค่ะ หันบล็อกให้ตรงกันนะคะ แล้วก็ดันให้ลงล็อกค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ
วิธีการเปิดนะคะ กดค้าง 1 ครั้งเพื่อเปิด กด 1 ครั้งเพื่อปรับความเร็ว ปรับได้ 2 ระดับนะคะ เมื่อต้องการปิด กดค้าง 1 ครั้งเพื่อปิดค่ะ
ตัวเครื่องเป็นแบบชาร์จไฟไม่ต้องใส่ถ่านที่ด้านล่างของด้ามแปรงค่ะ หมุนเกลียวบิดไปทางซ้ายเพื่อเปิดนะคะ หัวชาร์จเป็นหัวชาร์จ Type C USB ค่ะ เวลาจะปิดก็หมุนเกลียวปิดไปทางขวานะคะ ระดับการกันน้ำเป็นระดับ IPX7 ค่ะ โดยในกล่องจะมีสายชาร์จมาให้นะคะ เวลาจะเปลี่ยนหัวแปรงนะคะ แค่ดึงหัวแปรงอันเก่าออกมาตรงๆได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่หัวแปรงอันใหม่เข้าไปให้ลงล็อกเหมือนเดิมนะคะ แปรงอาบน้ำไฟฟ้ารุ่นนี้นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 สีค่ะ คือสีเหลืองแล้วก็สีน้ำเงินนะคะ กล่องข้างนอกจะเป็นสีน้ำเงินค่ะ ไปดูด้านในกันเลยนะคะ ด้ามแปรงจะเป็นสีขาวฟ้านะคะ โดยด้ามแปรงทั้ง2สีเนี่ยจะมียางกันลื่นอยู่ด้วยนะคะ จะได้จับแล้วไม่ลื่น และส่วนท้ายของด้ามนะคะ จะทำเป็นที่แขวนค่ะสำหรับแขวนในห้องน้ำหรือว่าแขวนตรงจุดที่ลูกค้าต้องการได้อย่างสะดวกค่ะ ที่ต่างกันนะคะของสีเหลืองและสีน้ำเงินนะคะ คือหัวแปรงหัวที่ 6 กล่องใหญ่ค่ะ ฝั่งสีเหลืองนะคะ กล่องใหญ่เนี่ยหัวแปรงจะเป็นหัวแปรงขนยาวค่ะ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินนะคะ กล่องใหญ่จะเป็นหัวแปรงใยขัดตัวค่ะ ที่เหลืออีก 5 หัวตรงนี้จะเหมือนกันหมดเลยค่ะ จุดที่ต่างกันอีก 1 จุดนะคะ คือวิธีการเปิดเพื่อชาร์จไฟนะคะ ตัวสีน้ำเงินเนี่ยวิธีการเปิดจะเป็นระบบบิดล็อกนะคะ บิดซ้ายเพื่อเปิดค่ะ หัวชาร์จจะเป็น Type C USB นะคะ บิดขวาเพื่อปิดค่ะ ตัวสีเหลืองนะคะ จุดเสียบชาร์จจะเป็นระบบหมุนเกลียวนะคะ หมุนไปฝั่งซ้ายเพื่อเปิดค่ะ หัวชาร์จจะเป็น Type C USB เช่นเดียวกันนะคะ และหมุนไปฝั่งขวาเพื่อปิดค่ะ บอกลาปัญหาการอาบน้ำแบบเดิมๆไปได้เลยนะคะ ที่มีปัญหาทั้งอาบไม่ทั่วถึงแล้วก็อาบไม่สะอาดพอนะคะ ใครที่มีปัญหาขนคุด ผิวอุดตัน หรือว่าเป็นสิวที่หลังนะคะ สามารถใช้เจ้าเครื่องตัวนี้ช่วยผลัดเซลล์ผิวได้นะคะ 1 เครื่องนะคะ สามารถใช้ได้หลายส่วนเลยค่ะ ครบจบในเครื่องเดียวคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ สนใจนะคะ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 097-447-5573 หรือ แอดไลน์ @surgerycare หรือคลิกลิงก์ที่ด้านล่างวิดีโอนี้สั่งซื้อได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ